ก็สวัสดีนะครับขอต้อนรับซูมินี่ครับกับเกมเรนโบซิกนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปรเรนโบซิกนะจะมาเล่นรีวิวล่าสุดแล้วก็เดี๋ยวเราลงดันแรงกักนด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็รีวิวไปแล้วแหละแต่เล่นโหมดปกติมันไม่มันไงมันไม่เข้าข้อก็เดี๋ยวลงแรงให้ดูกันโตโปนะครับบอกเลยว่าโคตรเหนียวแล้วก็ล็อกเป้าเราเป็นแบบ AI นะล็อกเป้าเออ นัดทาการกดตกลงนะครับหน้าร็อบบี้ตรงนี้นะ <Bears> อย่าลืมปรับหน้าจอเกมนะครับเป็นแบบเบลเล่หรือว่าหน้าต่างเต็มจอเนาะเมื่อกดโอเคไปนะครับมันจะมีเสียงตืดแล้วก็รอประมาณสักสามสิบวิเดี๋ยวจะมี FOV ขึ้นตรงกลางนะครับก็เดี๋ยวผมต้องไปเล่นก่อนนะอันนี้ผมไม่ลงแรงนานะเนี่ยมันบอกว่าต้องไปชนะแมปอื่นมาก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็ลงแรงนะลุย นะครับบอกเลยว่าตัวโปรเรมวซิกเรายังคงปกติแล้วก็ไม่โดนดักแบนนะมาครับก็อันนี้จัดอันดับของแพ้นะก็ตัวโปรเรมอนซิกเราเป็นประมองปวดรอกเป้านะอันนี้ก็จะแบนคนนะ ครับตัวโปรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ตัวโปรยังคงปกติแล้วก็ไม่โดนดักแบนนะครับเทล็อกเป้าก่อน,ล,ออนล็อกเป้าผมอับสมูทสิบ้วเนี่ยนะถ้าใครสมูทเออเล่นล็อกแล้วล็อกไม่ค่อยคมก็ลดสมูทละกันอ่ะสมูทของตัวเองอะนะครับ เลเซอร์ <Laser S 2> อะไรวะเนี่ยเลเซอร์ใช้ทำอะไรวะกวโปก็มีมองกลับดงกลับดักไหยครับครบนะ okay. Oh, i see. Spent all my life holding all of it. I've a sense. I feeling discontent. I'm finally facing it all. Woohoo! Ah, <laughs> Easy win. นะับบางชัดก็ยิงสดได้นะมาครับห้องล่างว่ะวางจัมือ เดินจริงเลยะ đơn chỉ cần đéo thăm ngay vậy á, đơn chỉ như nhé mày hạt nó กูไม,ไม่ตายว mm ู hmm. really, Source, ้ฮู้คนโหดมื şey> ่นแม่งยิงโคตรไก่เลยลูกสองสนตีนเนี่ยรุยคาะ โอ้ยเขาหัวเฉยโอ้ยยิงมัวชนะนะครับแทบไม่ต้องรีวิวอะไรนะคือตัวโปรผมไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วอะ ครับเจอกันใหม่คลิปโดหน้าล้วกันอันนี้ลงแหลงนะเล่นในแหลงได้เล่นในหมดปกติได้หมดกเองปโอ้โหไม่เล่นนานอ่ะ